สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AECTV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 จังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมกับมูลนิธิ 123 ปีสมุทรสงคราม จัดพิธีบรรจุดวงพระหทัยบนยอดพระเกศมาลาองค์หลวงพ่อบ้านแหลม ขนาดความสูง 12.30 เมตร และพิธีเททองหล่อหลวงพ่อบ้านแหลม องค์จำลอง ฉลองครบรอบ 123 ปีจังหวัดสมุทรสงคราม ขึ้นประดิษฐานบนอาคารมูลนิธิ 123 ปีสมุทรสงคราม ที่วัดใหญ่ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ นางนิสากรวิศิษฏ์สรอรรถ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ประธานพิธีฝ่ายฆราวาส พิธีบรรจุดวงพระหทัย ยกยอดพระเกศมาลาองค์หลวงพ่อบ้านแหลม ขนาดความสูง 12.30 เมตร และพิธีเททองหล่อหลวงพ่อบ้านแหลมองค์จำลอง ฉลองครบรอบ 123 ปี จังหวัดสมุทรสงคราม ขึ้นประดิษฐานบนอาคารมูลนิธิ 123 ปีสมุทรสงคราม โดยมีนายวิศิษฏ์ วิศิษฏ์สรอรรถ ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายสิริศักดิ์ สิริมังคลา ประธานคณะกรรมการมูลนิธิ 123 ปีสมุทรสงคราม นายกรกฎ วงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม นายรณัชชัย พุ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก โดยจังหวัดสมุทรสงครามร่วมกับมูลนิธิ 123 ปีสมุทรสงคราม ได้จัดสร้างองค์หลวงพ่อบ้านแหลมองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ขนาดความสูง 12.30 เมตร และหลวงพ่อบ้านแหลมองค์จำลองเพื่อฉลองครบรอบ 123 ปี จังหวัดสมุทรสงคราม โดยได้จัดพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และพิธียกเสาเอกเสาโท อาคารแท่นประดิษฐานหลวงพ่อบ้านแหลม เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2567 และประกอบพิธียกฐานองค์หลวงพ่อบ้านแหลมขนาดความสูง 12.30 เมตรขึ้น ประดิษฐานบนอาคารมูลนิธิ 123 ปี สมุทรสงคราม เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา
สองสาม สาธุสาธุสาธุได้นะ แล้วก็บริษัท GS โยมจะได้พรของหลวงพ่อ นะขอให้โยมค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุนและก็รวย
ถวายการต้อนรับแล้วในขณะนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ลำดับที่สองน้อมกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสมุทรวชิรโสภณวิ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AECTV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน